จอมมารผงาดฟ้า ตอนที่หนึ่งร้อยสามสิบห้า บทประพันธ์ของคนพลัดถิ่น หลัวซิว พยักหน้าเบาๆแต่กลับไม่ยอมคลายอ้อมกอดจากหลิวมิงเอ๋อ เขากลัวว่าต่อไปนี้อาจจะไม่มีโอกาสได้กอดนางอีก แม้จะรู้ดีว่าอีกไม่นานเขาต้องโดนนางดุแน่ๆหลิวมิงเอ๋อ รู้สึกถึงแสงแดดอันเจิดจ้าสาดกระทบเปลือกตา นางค่อยๆลืมตาและเงยหน้าขึ้นมองหลัวซิว ดวงตางดงามสะเทือนความรู้สึกซับซ้อน นางเองไม่รู้ว่าควรรับมือกับสถานการณ์นี้อย่างไร แม้ตอนนี้พลังของนางจะฟื้นฟูเต็มเปี่ยมแล้วแต่นางก็ยังไม่ได้ผละออกจากอ้อมแขนของเขา พี่หมิงเอ๋อ ขอแสดงความยินดีด้วยนะ ท่านมาล้อมรวมจิตพลังเพลิงได้สำเร็จแล้ว หลัวซิวกล่าวแสดงความยินดีอย่างจริงใจพลางใช้ปลายนิ้ว ลูบเส้นผมนุ่มสลวยของนางเบาๆอืมขอบใจเจ้ามาก หลิวหมิงเอ๋อตอบกลับด้วยเสียงอ่อนโยนแต่จู่ๆนางรู้สึกถึงความผิดปกติในซอกเล็บของตัวเอง แล้วนึกขึ้นได้ว่าตอนที่นางเจ็บปวดแทบไม่ไหว นางใช้เล็บจิกจนแผ่นหลังของหลัวซิวจนเป็นรอย ขณะที่นางกำลังจะขยับตัวเพื่อตรวจดูบาดแผลของเขา หลัวซิวกลับกระชากอ้อมกอดแน่นขึ้นไม่เป็นไรหรอกข้าอยากกอดท่านมากขึ้นอีกหน่อยเผื่อว่าต่อไปข้าจะไม่มีโอกาสได้กอดท่านอีกแล้ว หลิวมิงเอ๋อค้อนคำเบาๆเจ้าเด็กโง่รีบปล่อยข้าเลย ถ้าเป็นขนาดนี้แล้วเจ้ายังคิดอะไรเช่นนี้อีกหรือ หลัวซิวคลายอ้อมแขนจากหลิวมิงเอ๋อก่อนจะนอนคว่ำลงกับพื้นอย่างง่าย เมื่อหลิวมิงเอ๋อเห็นรอยแผลพาดเป็นแนวยาวบนแผ่นหลังของหัวใจของนางก็พันบีบรัดแน่น นางก้มลงมองฝ่ามือของตัวเองที่เปื้อนเลือดและเศษผิวหนังของเขาที่เผลอจิกติดมา หลังจากตื่นขึ้นมา บรรยากาศระหว่างพวกเขากลับไม่ได้เป็นไปด้วยความกระอักกระอ่วนอย่างที่หลัวซิวกังวล มันกลับแฝงมาด้วยความอบอุ่นบางอย่าง ซึ่งทำให้หัวใจของหลัวซิวอดรู้สึกยินดีไม่ได้พี่มิงเอ๋อ จิตเพลิงของท่านในตอนนี้คงแข็งแกร่งมากแล้วสินะ หลัวซิวถามขึ้นมาอีก จิตเพลิงดวงนี้พิเศษกว่าที่ข้าคิดไปมากเจ้าเด็กแสบ เจ้าเองก็มีจิตเพลิงใช่หรือไม่ ดูท่าจะร้ายกาจของข้าซะอีก หลิวมิงเอ๋อเอ่ยพลางใช้ยาเช็ดทำความสะอาดบาดแผลบนแผ่นหลังของหลัวซิวอย่างระมัดระวัง โดยไม่รู้ตัวว่าดวงหน้าดวงตาของนางเริ่มแดงและเลือดขึ้น แม้จะรู้ว่าบาดแผลเหล่านี้มันไม่ได้หนักหนาอะไรสำหรับหลัวซิวแต่ในใจกลับเจ็บปวดอย่างบอกไม่ถูก อืม อย่างที่ข้ามีจิตเพลิง อย่าได้ไปพูดออกไปเชียวนะ มีผู้ครองอำนาจที่เก่งกาจข้ามมิติตามล่าผู้ครอบครองจิตเพลิงอยู่ พวกเขาสามารถดึงจิตเพลิงออกจากร่างผู้คนได้พี่บังเอ๋อท่านต้องปิดเรื่องนี้ไว้เป็นความลับนะ หลัวซิวเอ่ยเตือนด้วยสีหน้าที่จริงจัง ข้าน่ะรู้จักผู้ครองอำนาจนั้นเรียกกันว่าวิหารเทพเพลิง พ่อกับแม่ข้าเคยเตือนข้าไว้ หากข้าได้ขึ้นไปยังแดนสวรรค์ต้องหลีกเลี่ยงวิหารเทพเพลิงให้ได้ ไม่ว่าพวกเขาจะยื่นข้อเสนอที่เย้ายวนเพียงใดก็ห้ามรับ สีหน้าของเรียวเเคร่งขรึมขึ้นทันที แผ่นหลังของโรซิลถูกปกคลุมด้วยผงยา ที่มันทำให้รู้สึกเย็น มันช่วยให้เนื้อที่ถูกข่วนออกไปกลับคืนมาอย่างรวดเร็ว นี่คือผงหยกขาว ซึ่งมีประสิทธิภาพดีเยี่ยมในการรักษาบาดแผลภายนอกทั่วไป เสื้อของโรซิลถูกฉีกจนขาดวิ่น เขาจึงถอดมันออก ทว่าเหลียวหมิงเอ๋อกลับไม่ได้รู้สึกเขินอายแต่อย่างใด ราวกับว่าชินกับภาพเหล่านั้นแล้ว ดวงตาคู่งามของนางจับจ้องไปที่ลายมังกรสีขาว ที่พาดผ่านบนไหล่ซ้ายของโรซิลก่อนจะเอ่ยถามขึ้นนี่นี่มันคืออะไร รอยสัก โรซิลตอบไปอย่างไม่ใส่ใจนัก เรเบเองไม่ได้เอะใจอะไรเพราะนางไม่ได้รู้สึกถึงความผิดปกติใดๆจากมังกรขาวตัวนี้ นางปล่อยแท่นบินปทุมออกมาก้าวเท้าขึ้นพร้อมโรซิลแล้วมุ่งหน้าเข้าสู่เมืองเพียวเชียง พี่เบงเอ๋อ ข้าขอกอดท่านหน่อยนะ โรซิลเอ่ยเบาๆไม่ได้ ถ้ามีใครเห็นเข้าจะไม่ดี เดอเมงเอ๋อปฏิเสธคำขอจากเจ้าเด็กแสบ โรซิลถึงกับถอนหายใจอย่างเสียดายก่อนจะเอนกายลงนอน เจ้าเด็กแสบเลิกคิดถึงเรื่องนี้พวกสักทีเถอะจะต้องทำตัวให้แข็งแกร่งขึ้นเอาไว้ ข้าก็น่าจะได้ขึ้นไปยังแดนสวรรค์ก่อนเจ้าเร็วๆนี้ถึงตอนนั้น เดอเมงเอ๋อพูดค้างไว้โดยไม่ได้กล่าวต่อ โรซิลหัวเราะแล้วกล่าวว่า พี่เมิงเอ๋อ หากท่านขึ้นไปบนแดนสวรรค์แล้วท่านจะรอข้าหรือไม่ รอสิ เดอเมิงเอ๋อรู้ดีว่าในอนาคตเหลียวซิวจะต้องเป็นคนที่ไม่ธรรมดา หลังจากได้จุมพิตกับเขานางก็ไม่อาจปฏิเสธความรู้สึกที่มีต่อเขาได้อีกต่อไป เพียงแค่คำพูดของเหลียวมิงเอ๋อ ก็ทำให้โรซิลวางใจได้ เรื่องนี้อย่าให้มิงหยากับโยรานรู้เด็ดขาด เหลียวมิงเอ๋อกล่าวด้วยใบหน้าที่แดงก่ำ นางรู้สึก กระดากใจที่ตนเองดันไปมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับสามีของลูกศิษย์ และรู้สึกว่าตัวเองนั้นแย่มาก ขณะเดียวกันก็ได้แต่ลอบด่าเหลียวซิวว่าเป็นเด็กแสบที่เจ้าชู้ไม่เลือก แม้กระทั่งอาจารย์ของภรรยาตัวเองก็ยังไม่ละเว้น หลัวซิว ลุกขึ้นนั่ง มองไปยังเหลียวหมิงเอ๋อ ก่อนจะหยิบดาบมังกรเขียวพิฆาตมารออกมาแล้วกล่าวว่า พี่หมิงเอ๋อ ตอนนี้อาวุธเทพพยัคฆ์ขาวยังไม่ปรากฏ แต่เรามีอาวุธเทพอยู่แล้วถึงสามชิ้น คาดเดาว่าหากนำทั้งสามชิ้นมารวมกัน บางทีเราอาจสัมผัสได้ถึงอาวุธเทพพยัคฆ์ชิ้นที่สี่ก็ได้นะ สิ้นคำเกาะวัชระเต่าทมิฬบนร่างของหลัวซิวก็ปรากฏขึ้น เมื่อได้เห็นบุรุษรูปงามในชุดเกราะสงครามหลิวเหมยเอ๋อถึงกับใจเต้นแรง นางจำได้ว่าเมื่อตอนที่หลัวซิวสวมชุดเกราะวัชระเต่าทมิฬในครั้งแรก ก็ทำให้นางเกิดความรู้สึกซับซ้อนขึ้นมาในใจ เจ้าเด็กแสบตอนที่ข้าขวดหลังเจ้าทำไมเจ้าถึงไม่เรียกเกราะวัชระเต่าทมิฬออกมาป้องกันตัวล่ะ หลิวเหมยเอ๋อค้อนใส่เขาเล็กน้อย ก็เพราะร่างกายของท่านมีไหมวิหกเพลิงอยู่ ก็กลัวว่าถ้าปล่อยเกราะออกมาอาจไปรบกวนการหลอมรวมจิตเพลิงของท่านได้ หลัวซิวหัวเราะเบาๆพี่เมงเอ๋อรีบเอาอาวุธเพลิงจูชีเวออกมาเถอะ หลิวเหมยเอ๋อพยักหน้านางสะบัดมือเบาๆและทันใดนั้นแถบริ้วโปร่งแสงก็ปรากฏขึ้นในมือนาง ทำให้นางดูราวกับเทพจากสวงสวรรค์ หลัวซิวถึงกับตกตะลึงไปชั่วขณะ เมื่ออาวุธเทพทั้งสามชิ้นอยู่ใกล้กัน พวกมันก็เกิดปฏิกิริยาต่อกันตามที่หลัวซิวคาดการเอาไว้ไม่นานนักเสียงคำรามอันทรงพลังของพยัคฆ์ก็ดังกึกก้องขึ้นในห้วงจิตของหลัวซิวและหลิวมิงเอ๋อ สัมผัสถึงตำแหน่งของอาวุธเทพพยัคฆ์ขาวได้จริงๆแล้วแล้วมันเป็นของแบบใดกันแน่นะ หลัวซิวพึมพำออกมา หลิวมิงเอ๋อ มองไปยังทิศทางที่เสียงคำรามนั้นดังขึ้น และพูดด้วยน้ำเสียงที่เคร่งขรึมทิศนั้นคือที่ตั้งของสำนักทะเลอมตะ ข้าเคยได้ยินมาว่าใกล้กับเขตทะเลนั้นมีกระแสน้ำวนขนาดมหึมาที่จะปรากฏขึ้นเป็นช่วงๆหรือ ว่าที่นั่นน่ะมันคือเขตมิติลึกลับ ดูมันจะเป็นเช่นนั้นแล้วกระแสน้ำวันนี้ก็จะปรากฏขึ้นทุกๆเมื่อไหร่ล่ะหลัวซิวถามขึ้น สามปี ข้าจะลองไปสืบดูช่วงเวลาที่แน่ชัดและจะบอกกับเจ้าอีกทีนะ หลิวมิงเอ๋อกล่าว ขณะนี้ความสัมพันธ์ของนางและหลัวซิวนั้นแน่นแฟ้นขึ้น นางก็ยิ่งใส่ใจต่อหลัวซิวมากขึ้น หลัวซิวพยักหน้าแล้วเก็บ วัชระเต่าทมิฬดาบมังกรเขียวพิฆาตมาร หลิวมิงเอ๋อ ในสถานะจักรพรรดินีแห่งอาวุธ อาณาจักรศักดิ์สิทธิ์ย่อมมีข้อมูลเกี่ยวข้องกับกองกำลังต่างๆโดยเฉพาะสำนักทะเลอมตะ ซึ่งเป็นผู้ครองอำนาจแข็งแกร่งที่ประจูก็ปรากฏขึ้นมา นางจึงส่งคนไปแฝงตัวเพื่อสืบข่าว พี่มิงเอ๋อ ขอข้าจูบท่านหน่อยเถอะ หลัวซิวยิ้มเจ้าเล่ห์ดึงแขนเสื้อของหลิวมิงเอ๋อฮึ ไม่ให้ หลิวมิงเอ๋อเชิดหน้าขึ้นและดุด้วยเสียงเบาๆข้าบอกแล้วไงถ้าถูกผู้ใดเห็นเข้ามันจะเป็นเรื่องยุ่งยาก หลัวซิวแลบลิ้น แม้คำพูดของหลิวมิงเอ๋อจะดูเหมือนไม่ยินยอมแต่ใจกลับรู้สึกมีความสุขเพราะมันไม่เหมือนกับที่เขาจินตนาเอาไว้ ก่อนหน้านี้เขาคิดว่าหลิวมิงเอ๋ออาจ เมินเฉยต่อเขาแต่ตอนนี้ดูเหมือนว่านางจะยอมรับความสัมพันธ์นี้ไปโดยปริยาย แท่นบินดอกบัวบินเร็วขึ้นอย่างเห็นได้ชัด หลัวซิวรู้ดีว่านั่นเป็นเพราะพลังของหลิวมิงเอ๋อเพิ่มขึ้นมาก หลังจากที่หลอมรวมจิตเพลิงเขาเองก็อดดีใจแทนนางไม่ได้ ใกล้จะถึงเมืองเพียวเชียงแล้วหลัวซิวกล่าวอย่างตื่นเต้น เจ้าเด็กแสบ รีบไปหานามาน้อยฮาวาเชียงเย่ละสิ หลิวมิงเอ๋อ เอ่ยด้วยเสียงที่เปลี่ยนไปด้วยความหึงหวง หลัวซิวหัวเราะแน่นอนว่าไม่ใช่ฮาวาเชียงเย่เป็นหญิงที่ดีคนหนึ่งก็จริงแต่ก็ไม่ได้ดีเท่ากับพี่มิงเอ๋อของข้านางทำได้แค่ขายสมุนไพรวิเศษให้ข้าในราคาถูก แต่พี่มิงเอ๋อของข้ากลับร่วมเป็นร่วมตายกันมาแล้ว เจ้าเด็กแสบ นี่เจ้าใช้เสน่ห์อะไรหรือเปล่า ถึงทำให้ฮาวาเชียงเย่นั้นหลงไหลได้ขนาดนั้น ในใจของหลิวมิงเอ๋อรู้สึกดีขึ้นมากความสัมพันธ์ของนางกับหลัวซิวแน่นแฟ้นขึ้น เพราะสิ่งที่พวกเขาผ่านมาด้วยกัน ส่วนฮาวาเฮงเย่นั้นแม้จะพยายามดึงหลัวซิวเข้ามาหานางเพียงใด ก็ยังเทียบเท่าความสัมพันธ์ของหลิวมิงเอ๋อกับหลัวซิวไม่ได้ เมื่อใกล้ถึงเมืองเพียวเชียงหลิวมิงเอ๋อก็หยิบผ้าคลุมหน้าสีขาวขึ้นมาปิดบังใบหน้าแล้วกล่าวว่าเราจะไปที่ร้านศาสตราวุธเทพของเมืองเพียวเชียง ถ้าจะมีธุระสำคัญก็ไปหาฮาวาเฮงเย่ได้เลยอย่าเสียเวลา นางมองออกว่าหลัวซิวจะมาเมืองเพียวเชียงเพื่อสมัครเข้าร่วมการแข่งขันชิงหลอมยา และยังต้องจัดหาสมุนไพรล้ำค่า งานประมูลครั้งใหญ่นี้ก็จะจัดขึ้นที่นี่หากใช้เส้นสายของฮาวาเฉียงเย่ก็จะย่อมสะดวกขึ้น นางไม่อยากให้หลัวซิวเสียโอกาสเพียงเพราะเกรงใจความรู้สึกของนาง พี่มิงเอ๋อ พี่ช่างใจดีจริงๆ หลัวซิวยิ้มกว้างด้วยความซาบซึ้ง หลิวมิงเอ๋อช่างดูเหมือนภรรยาที่แสนอ่อนโยน เขารู้ดีว่าหัวใจของหลิวมิงเอ๋อเป็นของเขาแล้วเพียงแต่ยังมีบางสิ่งที่ทำให้ทั้งสองยังไม่อาจก้าวข้ามเส้นนั้นได้ ซิวสวมหมวกพร้อมผ้าคลุมหน้าสีดำเดินตามหลิวมิงเอ๋อไปตามถนนในเมืองเพียวเชียง คนแต่งกายเช่นนี้พบเห็นได้โดยทั่วไป เพราะบุคคลมากมายต้องการปกปิดตัวเองเพื่อหลีกเลี่ยงปัญหาที่ไม่จำเป็น เมื่อเดินเข้าไปในร้านศาสตราวุธเทพแล้วเจ้าของร้านได้เห็นหลิวมิงเอ๋อถึงกับสะดุ้งเฮือกรีบหลุดปากเข้ามา ต้อนรับอย่างนอบน้อมก่อนจะเชื้อเชิญนางและหลัวซิวเข้าไปยังชั้นสามทันที หลิวมิงเอ๋อ มาเมืองเพียวเพียวเพื่อซื้อโอสถจำนวนมาก แล้วเจ้าของร้านจึงรู้จักนางดีอีกทั้งนางยังมีที่พักของตัวเองที่นี่ ทันทีที่เข้ามา หลัวซิวก็ก่อกวนหลิวมิงเอ๋ออย่างน่าไม่อาย สุดท้ายหลิวมิงเอ๋อจึงยอมใจอ่อนให้เขากอดและจูบเป็นครั้งแรกที่นางยอมให้เขาจูบด้วยความเต็มใจ และมีสติครบถ้วนแต่ก็ยอมเพียงครั้งเดียวเท่านั้น หลังจากจูบจนเวลาผ่านไปครึ่งชั่วยามหลิวมิงเอ๋อหน้าแดง เอ่ยมาด้วยเสียงอันเบาจะไม่มีครั้งหน้าอีกเว้นเสียแต่พระเจ้าจะทำให้ข้าและเจ้าอยู่ด้วยกันอย่างถูกต้องตามธรรมเนียม หลัวซิว ถอนหายใจเบาๆการกระทำให้ความสัมพันธ์ของเขากับหลิวมิงเอ๋อถูกต้องตามธรรมเนียมนั้น มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลย แม้ว่าจะมีภรรยาหลายคนในโลกนี้จะเป็นเรื่องปกติแต่ต้องมีความสามารถมากพอถึงจะสามารถทำได้เช่นนั้นโดยเฉพาะกับหญิงงามที่งามดั่งเทพธิดาเช่นหลิวมิงเอ๋อ เมื่อเห็นหลัวซิวมีท่าทีเหม่อลอยหลิวมิงเอ๋อจึงว่าใส่เขาเจ้าเด็กแสบจอมระโมกเจ้าก็มีมิงหยากับโยหรานสองสาวงามเคียงข้างอยู่แล้ว นี่ยังกล้าจะมาคิดกับข้าอีก โรซิลหัวเราะช่วยไม่ได้นี่นาใครให้พี่หมิงเอ๋อมีเสน่ห์เช่นนี้เล่า อีกอย่างข้าก็พอมีฝีมืออยู่นะ <laughs> เดี๋ยวข้าจะไปหานางมารน้อยฮวาเฉิงเย่ละกัน นางคงอยู่อยากถูกข้าจัดการเสียเต็มทีแล้ว ได้ยินเช่นนั้นทำให้เดี๋ยวมิงเอ๋อเกิดอาการหวงขึ้นมาทันที นางนึกทัดใส่โรซิลงั้นจะรีบไปเสียเถอะไปเดี๋ยวนี้เลยโรซิลเดินออกไปด้วยท่าทีที่ร่าเริงแจ่มใส ในขณะที่เดี๋ยวมิงเอ๋อยังคงเลียฝีปากเบาๆราวกับลิ้มรสความรู้สึกเมื่อสักครู่ นางถอนหายใจยาวด้วยอารมณ์ที่ซับซ้อนเจ้าเด็กแสบ ข้าเพิ่งผ่านการชำระชีพระดับหกภัยมาเหลืออีกสามภัยไม่รู้จะผ่านไปได้หรือเปล่า ข้าเพียงไม่อยากให้เจ้าต้องเสียใจภายหลัง การชำระ ที่เป็นสิ่งที่น่าสะพรึงกลัวอย่างยิ่ง ผู้ที่ไม่เคยสัมผัสย่อมไม่มีทางเข้าใจความหวาดหวั่นของผู้ที่อยู่ในระดับแดนนิพพาน โดยเฉพาะเมื่อการชำระ ที่มาถึงนั้นก็มันกับวันสิ้นโลกหรือไม่เอ๋อสามารถรอดพ้นชำระชีพระดับหกภัยมาได้ ก็ถือว่าไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลย และเกือบจะสิ้นชีพตั้งแต่อายุอย่างน้อย โรซิลนั้น กำลังเดินลงบันไดกลับได้ยินเสียงหลงเซวีถ่ายทอดคำพูดให้ฟัง มือของเขากำหมัดแน่นทันที แน่นอนว่าเขารู้ดีในความโหดร้ายของการชำระชีพมีนักยุทธชำระชีพมากมายที่ต้องสังเวยชีพในการชำระที่ระดับแปดหรือระดับเก้าภัย ซึ่งเป็นเหตุผลว่าทำไม แม้แต่สำนักที่สืบทอดมายาวนานก็มีแดนนิพพานอยู่น้อยมาก
เด็กแสบ ที่อย่าไปรบกวนนางเลย ดูเหมือนภัยที่เจ็ดของนางกำลังใกล้เข้ามาแล้ว หากจิตใจไม่สงบอาจส่งผลต่อการชำระชีพได้
สุมาเหยาเอ่ยเตือน นางมีอาวุธพิเศษอย่างไหมวิหกเพลิง และยังหลอมรวมจิตเพลิงแล้ว นั่นย่อมช่วยในระดับชีพได้ ปายโยกล่าวพลางปลอบโยนโรซิลให้เขารู้สึกอบอุ่นในใจ
ให้ผู้อาวุโสตันหรืออู่ตงฉินไปคุยกับนางเรื่องเคล็ดลับในการชำระที่ระดับเจ็ดภัย นั่นน่ะได้ช่วยนางได้ไม่น้อย ข้าว่าควรให้ผู้อาวุโสตันไปพูดจะดีกว่า เพราะนางเป็นสตรีนางสามารถอธิบายได้ละเอียดกว่านะ
หลงสวีอี้แนะนำ หลัวซิวพยักหน้า ไม่ว่าเขาจะต้องแลกด้วยสิ่งไหนก็ตามเขาจะต้องให้ผู้อาวุโสตัน ไปพบกับหลิวเมงเอ๋อเพื่อถ่ายทอดประสบการณ์เกี่ยวกับการชำระชีพรู้ว่าความแข็งแกร่งของกู่จงเฉินยังด้อยกว่าผู้อาวุโสตัน อีกทั้งผู้อาวุโสตันเองก็ผ่านการชำระชีพระดับเจ็ดภัยมาแล้ว หลังจากเดินสำรวจโดยรอบหลัวซิวก็ได้ข้อมูลสำคัญหลายอย่างอย่างแรกคือเรื่องของงานประมูล และอย่างที่สองคือสถานที่รับสมัครการแข่งขันหลอมยาซึ่งแบ่งออกเป็นสามระดับได้แก่ระดับต่ำ ระดับนักหลอมยาระดับที่หนึ่งและสองระดับกลางสำหรับนักหลอมยาระดับที่สามและสี่ ระดับสูงสำหรับหลอมยาระดับห้าและระดับหก
ยังเหลือเวลาอีกสามเดือนก่อนเปิดรับสมัคร ข้าไม่คิดจะเข้าร่วมระดับกลางหรอก เป้าหมายของข้าคือระดับสูงเท่านั้น หลัวซิวกำหมัดแน่นก่อนจะมุ่งหน้าไปยังหอตันเชียง น้อยก็ต้องนักหลอมยาระดับห้า ข้อกำหนดของการเป็นนักหลอมยาระดับที่ห้านั้น ดูมันจะสูงมากนะ ซูเมเหยากล่าวขึ้น เมื่อหลัวซิวมาถึงหอตันเชียง บนชั้นแรกของหอมีป้ายประกาศที่แบ่งระดับของนักหลอมยาไว้อย่างชัดเจน เขาจำได้ว่านักหลอมยาระดับห้าขึ้นไป การแบ่งระดับนั้นค่อนข้างละเอียดมาก นักหลอมยาระดับที่ห้าถูกแบ่งออกเป็นสามระดับได้แก่ระดับต่ำระดับกลางและระดับสูง สำหรับระดับต่ำนั้น เงื่อนไขคือต้องสามารถหลอมยาพิศวงระดับต่ำอย่างน้อยสามชนิด ตอนนี้เขาสามารถหลอมยาเสริมพลังจิตวิญญาณและยาสร้างฐานปราณได้แล้ว ขาดเพียงอีกหนึ่งชนิดเท่านั้น หลัวซิวอ่านข้อความประกาศพร้อมกับกล่าวขึ้นมาในใจ หลัวซิวกำหมัดแน่น รู้สึกแอบตื่นเต้นขึ้นมา แค่นี้ก็เพียงพอแล้ว ขอแค่ข้ากลายเป็นนักหลอมยาระดับห้าระดับต่ำได้ ข้าก็สามารถสมัครเข้าร่วมแข่งขันระดับสูงได้ ยาเสริมพลังจิตวิญญาณ และยาสร้างฐานปราณนั้นถือว่าเป็นโอสถที่มีมูลค่าสูง สมุนไพรของยาสร้างฐานปราณมีน้อย คนส่วนใหญ่ หลอมยาพิศวงระดับต่ำก็ไม่ค่อยมีใครเลือกหลอมยาสร้างฐานปราณ ยาเสริมพลังจิตวิญญาณเองก็มีน้อยเช่นกัน อีกทั้งยังหลอมยากมาก หากไม่ใช่พระหลวงซิลมีจิตเพลิง และมีประสบการณ์จากการหลอมยาสร้างฐานปราณมาก่อน เขาคงล้มเหลวซ้ำแล้วซ้ำเล่า ถึงกระนั้นเขายังพลาดไปถึง เก้าสิบเก้า ครั้ง แต่ในสายตาของซูมาเหยา นั่นคือความสำเร็จที่หาได้ยากยิ่ง เนื่องจากการหลอมยาพิศวงมีความยากมาก ไม่ว่าจะเป็นโอสถชนิดใดก็ตาม หากสามารถหลอมได้สำเร็จ แม้เพียงชนิดเดียว ก็ถือว่าเป็นการยกระดับฝีมือของนักหลอมยาขึ้นไปอีกขั้นหนึ่ง ดังนั้น นักหลอมยาที่สูงกว่าระดับห้าจึงมีการแบ่งแยกย่อยเพิ่มเติมมิฉะนั้น หากใช้ระดับก่อนหน้าจะต้องสามารถหลอมยาพิศวงระดับกลางได้อย่างน้อยสามเม็ด ในบรรดายาพิศวงระดับต่ำ บางชนิดก็หลอมง่ายกว่าโอสถชนิดอื่น เพียงแต่โอสถเหล่านั้นถูกมองว่าไม่มีประโยชน์มากนัก และสมุนไพรที่ใช้ก็มีราคาสูง อย่างไรก็ตาม ข้อดีของโอสถประเภทนี้ก็คือสามารถใช้ฝึกฝนทักษะการหลอมได้ แม้สมุนไพรจะมีราคาแพง แต่ก็ไม่ใช่ของหายากเหมือนกับยาสร้างฐานปราณและยาเสริมพลังจิตวิญญาณ